วิตินยาโคตรเก่งท่านผู้ชม <laughs> ถึงแม้เราจะลงคลิปในช่วงตอนเย็นๆนะครับ แต่ว่าขออนุญาตนะฮะนำเรื่องราวของฟุตบอลเมื่อคืนนี้ เอามาคุยกันในช่วงต้นคลิปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ทัพฝอยทองก็ชนะทัพอินซีเหล็กไป สองประตูต่อหนึ่ง ประตูชัยก็ได้จากพี่โดนะฮะ เจตโดของผมคริสเตียโนโรนัลโดก็ยิงเข้าไป ต้องยอมรับว่าในช่วงครึ่งแรก เกมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ ค่อนข้างอึดอัดจนกระทั่งโปรตุเกสนะครับ มีการเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะ เปลี่ยนตัวประมาณนาที ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็กลุ่มนักเตะตัวสำรองนั่นแหละที่สามารถยกระดับแล้วก็เปลี่ยนเกมได้ ถึงแม้ว่าทัพอินซีเหล็กจะชิงจังหวะขึ้นนำไปก่อนนะครับ จากฟลอเรนเวียตบวกกันยับยับนะครับ เออ เอ็งทีค่าทีคนละทีสองที ชงเชงชงเชงชงเชง เมื่อคืนนี้ก็นอกเหนือจากปะทะกับบูโน่แล้ว ไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์สีแดงอย่างเดียว สีฟ้านี่ก็ล่อกันยับเหมือนกัน <laughs> โอ้โห กับแบร์นาโดเงี้ยเจอกันทั้งเกมอะเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยฟลอเรนเวียตมงทำประตูให้เยอรมันนำไปก่อน อย่างไรก็ตามนะครับ การลงมาของการมาของวิตินยาเนี่ย มันทำให้เกมของโปรตุเกสดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมันทำให้งานเนี่ยไม่ต้องไปโหลดที่บูโน่ ถ้าเกิดใครได้ดูเกมเมื่อคืนนี้จะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยบูโน่ลงต่ำบ่อยมาก เพราะมันไม่มีตัวเชื่อม แล้วก็ไม่มีตัวสามารถลำเลียงบอลขึ้นไปข้างหน้าในการแจกจ่ายได้เท่าไหร่เลย อันนี้เป็นภาพบางส่วนที่ผมแคปมานะครับ จังหวะลายการยืน คือบูโน่เนี่ยมันไม่ต้องทำหมดทุกอย่าง แต่มีวิตินยาเนี่ยมาช่วย หรือแม้กระทั่งไอ้จังหวะท้ายเกมที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับ ที่บูโน่ก็พยายามไปครองบอลอยู่ช่วงใกล้ๆมุมธงใช่ไหมแล้วก็โดนนักเตะเยอรมันมาลุม สุดท้ายฝากบอลต่อไปให้วิตินยาแล้วก็แม่งแหวกสองหลบไปแบบดื้อๆเลยอ่ะเออโอ้โหผ่านไปได้ไงวะ ช่วงนี้ร่างทองมากแล้วก็มั่นใจมาก สมราคาดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ บูโน่ยืนปรบมือให้เลยอ่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คงอยากมีเพื่อนแบบนี้ในทีมแมนยูเยอะๆนะ โดยเฉพาะแดนกลางนะ มันจะได้ช่วยกัน มันจะได้เหมือนกับตอนที่เขาเล่นกับอีริกเซนเล่นกับมาติด เล่นกับป็อกบา แต่วิตินยาเนี่ย คุณสมบัติจะแตกต่างจากทั้งสามคน ก็คือเขามีความคล่องตัว แล้วก็ โอ้โห อึดมากนะครับ วิ่งพล่านไปทั่วสนามเหมือนกัน เสียบอลยากมาก อยากได้ตัวสเปคแบบนี้เหมือนกันนะ ยังคิดตรงกับหลายๆคนเลยว่าแบบมันมีสเปคแบบนี้แต่เป็นแบบเกรดรองอีกไหม <laughs> เออ อ่ะลองดูลองดูนะครับ คอบบี้เมนูนะฮะอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะครับไม่ได้ตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาก็เป็นเด็กลูกหม้ออะคาเดมี่ของเรา ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็มีช่วงที่จังหวะพลิก turn บอล พาบอลกระชากลากลุยขึ้นหน้าถือว่าเทคนิคดีแล้วก็ฟุตบอลติดเท้าอยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้พอฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยฟอร์มตกลงไปนะครับมีเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนโค้ชอะไรต่างๆถ้าเกิด ไม่มีทีมยื่นข้อเสนอเงิน มหาศาลมาซื้อยังไงแมนยูก็เก็บไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นได้ยินว่าทำงานกับ โค้ชฟิตเนสนะเพื่อเพิ่มความอึดนะครับแล้วก็ ทำให้ตัวเองเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมา สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ดูอืดมากนะคอบบี้เมนูแล้วก็เล่นไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลยก็เป็นกำลังใจให้กับคอบบี้เมนูนะครับ ค่าเหนื่อยอย่าเรียกแพงด้วยจะได้ต่อสัญญาง่ายๆประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของอนิกมาวิตินยานะที่นำมาคุยกันในช่วงต้นคลิปท่านผู้ชมชอบเขาหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ห้าเดือนหก ปีสองห้าหกแปดขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลังผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างด้วยนวัตกรรม SafeTech ปลอดภัยนะครับโกนขนไปแล้วไม่คันไม่เป็นตอสะอาดปลอดภัยมั่นใจกันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากกันไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีไข่ cleanser นะครับ นี่เป็น cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กรูมิ่งล้างน้องชายสะอาดล้ำลึกช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียลดต้นตอของการเกิดกลิ่นนะครับไม่ทำให้แสบหรือว่าระคายเคืองเหมือนกับสบู่ทั่วไปกลิ่นเนี่ยมันจะไม่ฉุนแล้วก็ไม่ฟุ้งจนเกินไปนะตอนนี้มีสองกลิ่นนะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปที่หน้าร้านของไข่กูมิ่งแล้วก็ลองเลื่อนหาดูนะครับเดี๋ยวผมแจ้งทีมงานว่าให้มี ลิงก์แยกนะในการสั่งซื้อสำหรับ ไข่ cleanser แต่คือตอนนี้ เขากำลังทำเรื่องของระบบหลังบ้านอยู่นะครับที่จะมีแบบลิงก์แยกอ่ะเป็นของไข่กูมิ่งอ่ะแล้วก็ไข่ cleanser อะไรแบบนี้จะได้ไม่ต้องไปหาจากหน้าร้านอะไรแบบนี้นะครับโอเค Relaxing Warm เนี่ยจะเป็นสูตรอุ่นนะครับในส่วนของ Refreshing Cool จะเป็นสูตรเย็นท่านผู้ชมชอบ กลิ่นหรือสูตรไหนก็ลองไปสั่งกันได้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับไข่ cleanser แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับรถยนต์คุณภาพ Suzuki ทำการจองรถยนต์ Suzuki วันนี้รับดีลสุดพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนหรือขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือ Suzuki Worry Free โปรแกรม เจ็ด ปี รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าก็ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช คอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาย่อยนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ เริ่มกันจากเมื่อคืนนี้ หลายๆคนน่าจะได้เห็นข่าวแล้วนะครับ แมนยูไนเต็ดได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของโครงสร้างนะ บอร์ดบริหาร เซอร์เดฟเบรลฟอร์ดนะครับ เตรียมที่จะลดบทบาทที่แมนยูนะ เขาก็จะกลับไปรับหน้าที่นะครับ ผู้อำนวยการด้านกีฬาของ อินีออส ในการดูแลภาพใหญ่ทั้งเครือข่ายอีกครั้ง คือตำแหน่งเซอร์เดฟเป็นผอกีฬา อินีออส ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ในช่วงที่เซอร์จิมเข้ามา take หุ้นแล้วก็มาดูแลโปรเจกต์ฟุตบอล เซอร์เดฟก็มาช่วยงานอีกทางหนึ่ง แต่ทีนี้พอระบบหลังบ้านมันเริ่มที่จะนิ่งขึ้น อ่าโอเคเขาก็ ลดบทบาทของตัวเอง เรื่องของเซอร์เดฟเนี่ยอาจจะไม่ใช่ข่าวใหญ่อะไรมากมายนะครับ เขาก็แค่กลับไปทำตำแหน่งเดิมของตัวเอง แต่ทีนี้เนี่ย รายงานข่าวอันนี้แหละ ที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่จริงๆ จากวิดเวลนะครับ ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงแมนยูของ The Athletic confirm ว่าเจสันวิลค็อก เลื่อนขั้นนะครับ จากผอเทคนิค แล้วก็ก่อนหน้านี้ ที่ช่องเราใช้คำว่าเป็นผอกีฬาเงา <laughs> ตอนนี้ไม่ใช่เงาแล้วนะ เออ นะครับ ไม่ใช่จอมพลขุนพลเงาแล้ว โอ้โห การ์ตูนบอกอายุเลยกู ตอนนี้เป็นผอกีฬาของแมนยูไนเต็ดแบบเต็มตัวแล้วนะครับ Director of Football ดี โอ เอฟ คนปัจจุบัน ก็จะมีหลายคนสงสัยว่า เฮ้ยอาร์ม เจสันวิลค็อกเนี่ยขึ้นไปทำผอกีฬา แล้วผอเทคนิคล่ะ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข่าว ที่มันชัดเจนว่าใครจะมาทำตำแหน่งที่ว่างอยู่นะครับ เขาก็อาจจะต้องเลือกจากคนที่สามารถเข้ามาทำงานร่วมกันได้แล้วเคมีชีวะมันตรงกัน เพราะถ้าเกิด เลือกมาแล้วทำงานร่วมกันไม่ได้อีก เดี๋ยวก็มาแป๊บๆแล้วก็ไปแบบแดนแอชเวิร์ธ คือมันต้องเคมีเข้ากันนะครับ ถึงจะอยู่ด้วยกันรอดนะ นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ เราสามารถพบเจอได้ในการทำงานไม่ว่าจะองค์กรไหนก็ตาม ซึ่งก็แน่นอนครับ มันจะมีประเด็นที่แฟนบอลอย่างเราเนี่ย เคลือบแคลงใจคือในแง่ฝีไม้ลายมือของเจสันวิลค็อก ที่เขาเคยเป็นผอกีฬาของทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ประสบการณ์ในการทำงานตรงนี้ให้กับสโมสรใหญ่เนี่ย มันยังไม่ได้มีไงถูกไหม ตอนที่เขาทำที่ซิตี้มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งนี้ เราก็ต้องมาจับตาดูแล้วก็คือมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ได้แค่เคลือบแคลงใจแล้วก็ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ให้กำลังใจ เออ เอาใจช่วย นะครับ ก็ตลาดซัมเมอร์นี้แหละ ท่านผู้ชมก็ดูเรื่องของอ่าแผนงาน เดี๋ยวแป๊บนึงผมปิดแชทเมียผมก่อน ให้ไปเก็บผ้า จริงๆมันก็มีรายงานนะครับว่าวิลค็อกถือว่าเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการเดินดีลของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นคุนย่าที่ปิดไปแล้ว แล้วก็รวมถึง เอ็มบูเอโม ที่กำลังทำดีลอยู่ณตอนนี้ คือจะมีส่วนร่วมในการเจรจาทั้งหมดเลย ข่าวต่อไปนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะรายงานจากสื่อหลักทางฝั่งอาร์เจนตินาอย่าง ที วาย ซี Sport ที่ผมชอบเวลาพูดถึงชื่อสื่อนี้นะ ผมจะเรียกเป็นอักษรย่อเลย ที วาย ซี Sport เท่ดี ให้ข้อมูลว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ เป็นหนึ่งในทีมที่สนใจในตัวเอมี่ มาร์ติเนสอย่างมาก แล้วก็ตอนนี้ยังคงสนใจอยู่นะ ได้มีการติดต่อไปที่ตัวแทนเอเย่นเรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้เพิ่งติดต่อไป แต่พูดคุยมาตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา คือแมนยูไนเต็ดนะครับ มีแผนที่จะคว้าตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่ง เข้ามาทำหน้าที่แทนอังเดรโอนาน่า หลังจากที่เพื่อนโอนะครับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ก็มีข้อผิดพลาดแล้วก็มันเข้าตากรรมการมากๆ จนแฟนบอลบางส่วนเนี่ย หรืออาจจะส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้ รู้สึก ไม่ค่อยอุ่นใจ กับฝีไม้ลายมือของโอนาน่านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไปโทษเขาทุกจังหวะที่เสียประตูเลยแบบนั้นมันก็ไม่ได้ถูกไหม แต่มันก็ต้องยอมรับว่าโอนาน่าเนี่ย เวลามันพลาดทีอย่างที่บอกไปครับ มันเข้าตากรรมการจริงๆ โอ้โห มันเข้าตาแฟนบอลมากๆ ไอ้ลูกที่ปล่อยหลุดเกมเจอโอลิมปิกลียงแม่งยังหลอนอยู่ในหัวผมเนี่ย ไอ้เกมเยือนลูกนั้นที่แบบเขาเปิดฟรีคิกแล้วบอลมันเข้าไปเลยอ่ะ เบนจาคอบนะครับ confirm รายงานข่าวของ ที วาย ซี Sport ว่า แมนยูไนเต็ด เนี่ย พร้อมจะเดินหน้า พร้อมที่จะไปพูดคุยกับแอสตันวิลล่าทันที หากมีโอกาสในการคว้าตัวเอมี่มาร์ติเนส แต่นั่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของอังเดรโอนาน่านะว่าเขาจะย้ายออกจากทีมหรือไม่ ตรงเนี้ยขีดเส้นใต้เลยสำคัญมาก เพราะอย่างที่รู้ๆกันท่านผู้ชมว่างบประมาณในการเสริมทัพเรา มันก็ถูก กักเก็บไว้ให้กับ บรรดาแนวรุกถูกไหมอ่ะเนี่ยคุณย่าดีลหนึ่งแล้ว นี่กำลังเร่งทำเอ็มบูเอโมอีกดีลหนึ่ง ศูนย์หน้าเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า งบประมาณจะมีเหลือเท่าไหร่ถูกไหมครับ แล้วก็อาจจะต้องผ่องถ่ายนักเตะขาออกไปก่อน ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีขาออกที่ทำเงินให้เราได้เลย ผมสันนิษฐานนะเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องหวังจาก อันโตนี่หรือแม้กระทั่งกานาโชอะไรแบบนี้ดีลขายออกอะ่ะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของผู้รักษาประตูมันไม่ใช่ลำดับความสำคัญแรกสุด มันสู้พวก แดนสามไม่ได้ไงครับ ดังนั้นเนี่ย การขายโอนาน่าออกไปถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ถ้าเกิดคุณจะได้โกใหม่เนี่ยคุณต้องทำให้ได้ แต่ปัญหาคือ ยังไม่มีทีมที่ ติดต่อเข้ามาหรือสนใจอังเดรโอนาน่าเลยไง นี่แหละ มันเลยเป็นสิ่งที่เราต้อง มาจับตาดูนะครับ ในช่วงตลาดซัมเมอร์ ที่เราที่เราจะไป ลุยกันเนี่ยว่าแบบ เพื่อนผมเนี่ยนะเพื่อนรักเขาจะยังไงนะเออ แต่ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเอเย่น ในการกล่อม เอ็มบูเอโม อยู่อ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดี ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมยังคงเกาะติดสถานการณ์ เอ็มบูเอโม นะครับเมื่อคืนนี้ก็มีรายงานข่าว Breaking News มาจากเดวิดออนสตีนตามชื่อพาดหัวคลิปเลยนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยโดยยื่น bid แรกนะครับเป็นแพ็กเกจห้าสิบห้าล้านปอนด์เงินต้นสี่สิบห้าล้านปอนด์ add-on โบนัสสิบล้านปอนด์เบรนท์ฟอร์ดก็ปฏิเสธเรียบร้อย ตัวเลขนี้มันยังต่ำกว่าที่พวกเขาประเมินแล้วก็ตั้งค่าตัวไว้เห็นแว่วๆว่าอยากได้อยู่ใน rate ที่มันใกล้เคียงกับที่แมนยูจ่ายค่าฉีกสัญญาซื้อคุนย่านะครับ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ใช่ไหมอ่า rate ที่เบรนท์ฟอร์ดอยากได้ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ประมาณนี้ แต่แมนยูก็ต้องต่ออยู่แล้วแหละนะครับ ผมยังไม่เชื่อว่าราคามันจะได้เต็มเป๊ะๆเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะแต่มันจะอยู่ระหว่างกลางเนี่ยแหละ มีลางสังเห่าว่ามันจะออกหกสิบห้าล้านปอนด์เป็นแพ็กเกจอ่ะนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับ ขอให้มันต่ำกว่านี้หน่อยแล้วกัน <laughs> ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยมันก็มีกระแสใช่ไหมว่า เอ็มบูเอโมเนี่ยเรียก สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ก็ต้องย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ยังไม่มี ผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับไม่ว่าจะเป็น tier หนึ่งสายแมนยูหรือว่าเดวิดออนสตีนเนี่ย confirm นะคือมันอาจจะจริงก็ได้หรือมันอาจจะไม่จริงก็ได้เราก็ต้องฟังหูไว้หู แต่ถามว่าถ้าเกิดสมมติให้คิดเล่นๆนะวิเคราะห์เล่นๆถ้าเกิดผมเป็นตัวนักเตะเนี่ยไอตอนที่มีนิวมีอาร์เซนอลสเปอร์รวมถึงแมนยูมายื่นโปรเจกต์เนี่ยแล้วก็รับทราบเงื่อนไขจากทางตัวนักเตะถูกไหมว่าต้องการอะไรบ้างเป็นผมผมก็เรียกนะเว้ยสองแสนห้า เอาจริง อันนี้คือเราลองจินตนาการว่าเราเป็นเอ็มบูเอโมไง มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ท่านผู้ชมแต่มันจะได้หรือไม่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ค่าเหนื่อยเขาอาจจะอยู่ที่ แสนแปดสองแสนหรืออาจจะทะลุไปสองแสนห้าก็ได้ทุกอย่าง มันมีความเป็นไปได้หมดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรอันนี้กลับมาโลกแห่งความเป็นจริงมันก็ไม่ควร สองแสนห้า ไง ก็ต้องมารอตามข่าวกันอีกทีนึงว่าตัวเลขค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ สองแสนห้า แพงไปผมว่าอย่าให้มันเกิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถือว่าดีครับ ข้อมูลข่าวที่นำมาคุยกันในวันนี้เออ เรื่องของโยเคเลส มันก็มีดีนโจนน่ะที่ให้ข้อมูลนะครับว่า หลังจากที่แบบแมนยูอ่ะปิดดีลเอ็มบูเอโม ในกรณีที่ปิดได้นะ ถ้าปิดไม่ได้ก็ต้องไปมองตัวเลือกรองลงมามีข่าวกับเซเมนโยเซเมนโยเนี่ย บอร์นมัธเขาเรียกเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับ อ่าในกรณีที่ปิดดีลสองได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทำดีลเอ็มบูเอโมอยู่ แล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยผลักดันนะให้มีการย้ายทีมนะครับ ดีลที่สามดีลต่อไปอ่ะ มีโอกาสจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า รูเบนอโมริมเนี่ย แจ้งบอร์ดบริหารเลยนะครับว่าเฮ้ยเขายังคงอยากได้ดีลในฝันอยู่นะ โยเคเลสเนี่ย คือจริงอยู่ว่าเป้าหมายเบอร์หนึ่งอ่ะ เป็นเลียมดีแลบ แต่สาเหตุที่เลียมดีแลบเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเพราะแมนยูไนเต็ด ไม่มีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไงครับจากการเป็นแชมป์ยูโรป้า แต่ทีนี้พอเลียมดีแลบอ่ะเขาไปเปิดตัวเชลซีแล้ว แล้วตอนนี้โยเคเลสยังไม่ได้ย้ายทีมผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าเขารออะไรอยู่ ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับดีลของโยเคเลสนะวันนี้ที่เราคุยกันก็อย่าเพิ่ง หมดหวังนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอาร์มเนี่ยอยากได้ line up ตามเนี้ย <laughs> โอ้โหที่ถ้า ได้มาครบสามคนเนี่ย ถือว่าเอาเรื่องมากเลยนะ เจสันวิลคอกอ่ะหรือโอมาเบอร์ดาถึงแม้เราจะวิจารณ์แล้วก็ค่อนคอร์ดหรือเคลือบแคลงใจในการทำงานในช่วงก่อนหน้านี้และรวมถึงตอนนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดได้สามคนนี้มาโอ้โห ต้องให้เครดิตพวกเขานะครับในแง่การเสริมทัพแล้วก็เดินดิวเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้ตามนี้จริงๆหรือไม่นะครับแต่ก็ ยากอยู่นะสำหรับโยเคเลสถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไข่ Cleanser ก็ไปสั่งกันได้นะครับแล้วก็ ฝากเกม FC Online ด้วยนะครับตอนนี้มีกิจกรรมแล้วก็คลาสนักเตะเข้าเซิร์ฟเยอะแยะมากมายสามารถดาวน์โหลดเกมแล้วไปลุยกันได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ